สวัสดีครับ FC ไม่เจอกันหลายวันนะครับ หลังจากช่างบูหยุดกลับต่างจังหวัดไป 4 วัน ก็ ไม่ได้ลงคลิปยาวให้ชมเลย เดี๋ยวเราก็จะมา พันตัวนี้ดีกว่างานด่วนนะครับ งานด่วนลูกค้ามารออยู่ 3 วันแล้ว เพราะว่ามันไม่มีของใหม่ก็รอพันนะครับ ตัวนี้ หรือว่าอาจลูกค้าอาจจะไม่สู้ราคาเขาก็รอพันได้ ไอตัวนี้มาด้วยอาการขาดนะครับ ขาดข้างในถ้าปกติขาดนอกเขาก็เห็นช่างเขาก็ต่อเอาแหละแต่ก็ไม่ทนหรอกครับ สู้เราพันใหม่ไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะ มาอัดพันใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น ทุ่นเกียร์ 12 โวลต์นะครับเดี๋ยวมา วิธีการอัด ถ้าสังเกตว่า ประเภทที่มีใบพัดนะครับ ส่วนมากจะอัด อัดฝั่งนี้นะครับอัดฝั่งตรงข้ามหัวคอมนะครับ เรียกฝาหน้าฝาหน้าเนาะ ฝาหน้าหรือฝาหลังเนี่ยก็เรียกไม่เหมือนกัน <laughs> บางคนก็เรียกฝั่งนี้ฝาหน้า โอเคเอาอัดฝั่งหลังอัดฝั่งนี้ออก ไปดูวิธีการอัดกันครับ
ไปทำงานด่วนกัน
ก่อนอื่นเราก็ mark นะครับ mark ตำแหน่ง เพื่อเวลาเราอัดเข้าเราจะได้เข้า ตำแหน่งที่มันตรงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ mark เวลาเข้ามัน ฝั่งหนึ่งมันจะห่างฝั่งหนึ่งแคบมันจะ สนามแม่เหล็กก็จะไม่ดีนะครับผมเราก็ต้อง mark ให้มันเข้าตำแหน่งเดิมนะครับไป แบบที่ใช้อัดเรา ก็จะใช้เป็นแบบเลื่อนได้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าแบบสำเร็จแบบนี้มันเข้าไม่ได้ มันจะติดใบพัดเนาะมันติดใบพัด เราใช้แบบเลื่อนเอา วางตำแหน่งแล้วก็เลื่อนแล้วก็ ประมาณนี้ ไอ้แบบนี้เราก็ ออกแบบเองสร้างเองครับช่างบูสร้างเองตัวไอ้ให้ลงกลึงเขาตัดเหล็กให้เนาะเราก็ มาออกแบบเองประมาณนั้น ตัดขนาดอะไรเอง ลองกันหน่อยครับ อันนี้ก็อัตโนมือเลื่อนเข้าเลื่อนนะแต่ไฮดรอลิกสมัยใหม่ไม่ค่อยหายากแล้วรุ่นเกลียวเนาะ มันก็ใช้งานลำบากถ้าไม่มีมันก็ต้องเลื่อนแท่นเอา อันนี้รุ่นเก่า หมุนขึ้นหมุนลงได้สบายอัดเลย เช็คใหม่อีกรอบ ปังนี่ดันไปเลยหลุดแล้ว ไอ้น็อต แขน ไว้อัดคืนที่เดิมแค่นี้เห็นไหม ไม่ยากครับอัดไม่ยาก เอาลวดออกเลย เดี๋ยวลวดออกนี่ลวดตัวนี้รู้สึกจะแน่นอยู่นะ เห็นไหม ลวดเขาแข็งมากตัวเนี้ย ของเกียร์เนี่ย ลวดเขาลงน้ำยาแบบแข็งโป๊กเลย นี่แหละ เอาออกยากมากลวดเนี่ยดูไม่ขยับเลย สุดๆอ่ะ ไล่ตีนแตก ทำความสะอาดเราก็ไปปัดหน่อย หัวสายเราก็จะเข้าหลักเดิม หลักนี้ ไปทำความสะอาดก่อน นี้อัดเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกอลวดกันเลยครับ มาดูลวด อันนี้ลวดเดิมลวดเดิมน่าจะเบอร์20 20.5 นะครับ เดี๋ยวช่างบูจะใส่เบอร์20เต็มนะครับเบอร์ให้มันใหญ่กว่า เพราะว่าเดี๋ยวกระแสไฟยังไงมาแน่นอนจบ โอเคครับ หนึ่งอุปกรณ์รองเรา รีไซเคิล <laughs> ใช้แบบ มันเขาก็มีประโยชน์นะ <laughs> ต่อเลย โค้งต้องกรอบโค้ง ไม่ได้ทำงานหลายวันมือก็ไม่ค่อยไป <laughs> หยุดไปหลายวันนี่มือแข็งไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ยมันถ้าเราใช้กระดาษเคลือบตัวเนี้ย มันจะเวลาเราเอาออกมันจะออกง่าย ก็เลยชอบใช้ตัวนี้ <laughs> ถ้าเป็นกระดาษพวกนี้มันจะออกยากหน่อย อันนี้มันลื่นมันลื่นเวลาเราเลื่อนออกง่าย ใช้ตัวนี้นะ
จะหมดยัง
หมดแล้ว เป็น ทำท่าเลย ถ้างานพวกนี้ไม่มีปลอกเราก็จะใช้วิธีพันผ้าเอานะครับ หรือว่าถ้าอยากโชว์ลวดก็สั่งได้นะครับทำเราก็ตัดกระดาษรองเอา กาวร้อน โอเคนะ อยากเลย แค่นี้ ก็ไปอัด mark เดิม เนี่ยพอถ้าตรง mark เดิมมันสวมเข้าไปมัน จะพอดีร่องมันเลยนะเนี่ย มันเข้าแล้วไม่ขยับเลยแต่ถ้าไม่ตรงมันจะกินไม่เสมอกันมันจะเข้าไม่เสมอกันกระแสไฟก็ไม่ค่อย ไป <laughs> อัดเข้า อัดเข้าเลย ใช้ปลอกรองอัดนะครับ โอเคเครื่องมือ ลงหัวสายกัน ลงหัวสายเสียบหัวแรงรอเลย ของเรามันสาย ชิวมันร้อนช้าเสียบรอเลย ตัด เกียร์นะครับตัวนี้ มันมาเบอร์20 20ครึ่ง20.5เราใส่20เต็มนะครับจะใหญ่กว่า หวังว่าแอมคงไม่หายเนาะ <laughs> ใหญ่กว่าใหญ่กว่าดีกว่าแน่นอนแอมมาแน่ จบจบ สอดเลย โอเค นี่ครับ ก็บัดกีเลย ร้อนยังหัวแรงเรา
มือจับดู
ร้อนแล้ว ปิดจมูกด้วยนะ ยังไม่ค่อยร้อน ยังไม่ค่อยร้อนเต็มที่ มาแล้วเห็นไหม โอเค ตรวจเช็คสายหลอดดู อ้าว หัวนะเนี่ย เห็นไหม โดนน้ำยาไหม หัวแลบเลย หัวจะมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยดู นะเดี๋ยวไปแก้ไงเดี๋ยวเราไปใช้แปรงปัดดู เช็คใหม่ หายแล้ว ไม่แลบเลย
เป็นที่อะไร
น้ำยามันมีคราบพวกน้ำมันคราบอะไรลงไปตรงที่ปลายหัวเนี่ย แล้วมันมาโดนเหล็ก มันก็ประมาณความชื้นนั่นแหละ ถ้าไปใส่บางทีเขาบอกว่าถ้ามันช็อตลงกาวอย่างนี้คัดเอาท์พังได้นะ อ้าวลืมเช็คสนามแม่เหล็กด้วย มีสนามแม่เหล็กก็ดูดไปเรื่อยอย่างนี้นะครับแค่นี้ 2.7 2.6เบอร์ 20 มันก็ 390 รอบ น้ำยาเลย เสร็จเรียบร้อย น้ำชาที่ใช้ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย งานด่วน เรซิน อ้าว ไม่ใช่มันไปแล้วเหรอแม่ ไม่ได้ทำงานหลายวัน
แห้ง 4 วันน้ำยาแห้ง
เอาแล้วดิ น้ำยาเราแห้ง ไม่เป็นไร งั้นก็ต้อง ลง ตองหนึ่ง ตองหนึ่งแล้วต้องอบหน่อย จะได้นั่นเร็ว ไอ้นี่ใช้แล้วต้องปิดไว้นะ ไม่งั้นนะแห้งทั้งถังนะเนี่ย ให้เจาะรูเทออกมา เอาเฉพาะแค่ใช้นะ เทกลับไม่ได้เลยนะ พวก น้ำยาเก่าสมมติเทออกมาแล้วเอาของเก่าเข้าไปคืน มันจะแห้งตัวนี้นะ ระวังด้วย ราดเลย ตัวนี้ซึมดีมาก ไหล เร็วมาก ดูปื๊ดปื๊ดเข้าข้างในหมดเลย อย่าให้อากาศเข้า เดี๋ยวแห้ง แค่นี้เราก็ทิ้งให้มันแห้ง ก็เดี๋ยวต้องทำการอบด้วยครับ เพราะว่าลูกค้าด่วนเนาะ เราต้องอบให้มันแห้งเร็ว ตอนนี้ ก็ อีกน่าจะประมาณ2 ชั่วโมงน่าจะเอาไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวช่างบู้ก็อบให้แห้งก่อนนะครับ ครับผมเป็นอันเสร็จนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม ก็ที่เหลือก็ขัดไม่มีอะไรมาก ขัดลงสี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ